ข้อที่ สามสิบเอ็ดขีดสี่สิบ มีกล่องอยู่สองใบเนาะ แต่ละใบนะครับ มีลูกบอลหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างละหนึ่งลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกบอลมาสองลูกนะครับ จากกล่องทั้งสองใบนี้กล่องละหนึ่งลูก ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลหมายเลขต่างกันเนี่ยเท่ากับเท่าใด กล่องสองใบเนาะ ขีดสองขีด ขีดแรกคือใบที่หนึ่ง จะมีลูกบอลหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ขีดที่สองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เงื่อนไข โจทย์บอกว่า ลูกบอลเนี่ยที่หยิบหมายเลขต้องต่างกันครับ นึกตามเนาะ กล่องแรกจะหยิบหมายเลขอะไรก็ได้ในห้าหมายเลขนี้ก็คือห้าวิธี คูณกับกล่องที่สองนะครับ หมายเลขต้องต่างกันเนาะ ห้ามซ้ำกับกล่องแรก ถ้ากล่องแรกเนี่ยหยิบหมายเลขหนึ่งไป แสดงว่ากล่องที่สองเนี่ยก็ต้องห้ามหยิบหมายเลขหนึ่ง หมายเลขที่จะหยิบได้ก็คือ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เป็นไปได้แค่สี่วิธี นำมาคูณกันเนาะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ แต่โจทย์ถามความน่าจะเป็นนะครับ จากสูตรเนาะ Prob E เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี นะครับ คือเงื่อนไขนะ เงื่อนไขเราได้คำตอบมาแล้วคือ ยี่สิบ ส่วนด้วย เอ็น เอส คือ sample space นะครับ ก็คือจำนวนวิธีทั้งหมดเนาะ ขีด สอง ขีด กล่องแรกมีลูกบอลอยู่ ห้า หมายเลข ห้า วิธี กล่องที่สอง ลูกบอล ห้า หมายเลข ห้า วิธี ยี่สิบ ส่วนด้วย ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า ครับ ใช้ไม่ห้าตัดทอนเนาะ ห้า สี่ ห้า ห้า ครับ สี่ส่วนห้า ครับ ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลหมายเลขต่างกันเท่ากับ สี่ส่วนห้า ถ้าโจทย์สมมุติว่าต้องการเป็นทศนิยมนะครับ สี่ส่วนห้า เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ แปลงเป็นทศนิยมเนาะ ห้าหารสี่ไม่ได้ใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุด ต่อไปมองสี่ใหม่เป็น สี่สิบ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ